ร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายคือธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ มันรวมเข้ามาเป็นกายและเป็นที่อาศัยของจิตเราคือจิตชั่วคราว ในเมื่อมันพังแล้วเราก็หาที่อยู่ใหม่ต่อไป ถ้ากำลังใจทรงตัวแบบนี้ก็ชื่อว่าไม่หลงในร่างกาย ทีนี้ตัวไม่หลงในร่างกายนี่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณ เห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์ร่างกายต้องแก่ร่างกายต้องป่วยร่างกายต้องตายอย่างนี้มันก็เป็นวิปัสสนาญาณ แต่มีความรู้สึกอย่างเดียวว่าร่างกายต้องตายอย่างนี้เป็นสมถภาวนา ที่เรียกมรณานุสติกรรมฐาน ก็รวมความว่ากรรมฐานเบื้องต้นของบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ใช้อารมณ์อานาปานุสติให้หนัก แต่ว่าจงอย่าบังคับร่างกายเกินไปอย่าบังคับใจเกินไป เวลาเจริญกรรมฐานจริงๆจะจงอย่าบังคับเวลา บางทีบังคับเวลาว่าตับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเราจะบังคับใจให้ทรงตัว เวลาหนึ่งชั่วโมงบังคับใจทรงตัวอย่างนี้จิตจะฟุ้งซ่าน ถ้าเกิดการบังคับขึ้นมาในจิตจะเริ่มฟุ้งซ่านจะคุมอารมณ์ไม่อยู่ ให้ทำตามแบบสบายๆเพราะว่ากรรมฐานสมาธิหรือวิปัสสนาญาณก็ตาม เราทำเพื่อจิตเป็นสุข ถ้าจะถามว่าจะใช้นั่งหรือใช้นอนใช้ยืนใช้เดิน ก็ต้องตอบว่านั่งนอนยืนเดินใช้ได้ทั้งสี่อิริยาบถ สุดแล้วแต่จะสบายแบบไหน และเวลานั่งก็อย่าให้เครียดเกินไปนั่งนี่ขยับตัวได้ ถ้านั่งขัดสมาธิไม่สบายนั่งสมาธิไม่สบาย ก็นั่งเก้าอี้ห้อยขาก็ได้ตามใจชอบ จะนั่งเหยียดขาก็ได้ถ้านั่งหน้าพระพุทธรูปอย่าเหยียดขาไปทางพระ เหยียดขาไปทางอื่นอย่างนี้ก็ใช้ได้นอนก็ได้ รวมความว่าการปฏิบัติจริงๆอยู่ที่การรักษากำลังใจ